ตรงนี้ ตรงนี้คือ วิบากกรรมที่สองนะครับ เป้าหมายของเราคืออยู่ตรงนั้นนะครับ อยู่ตรงนั้นเป้าหมายของเรา นะครับ ตรงนี้ คือวิบากกรรมที่สอง นะครับ ผม จะปิดกล้องก่อนนะครับ ผมจะทำใจนิดนึงแล้วค่อยเดินไป นะครับ ค่อยระวังหน่อยนะครับระวังระวังหน่อยนะครับ อันนี้ ผมเจอวิบากกรรม ที่สามแล้วนะครับ กว่าจะถึงนะครับจุดหมาย ครับขอปิดก่อน นะครับไม่ไหวแล้วแอบถ่าย แอบถ่ายผู้ไม่รับเชิญ เป็นผึ้งนะครับที่อยู่ตามซอกหินชั้นนี้ชั้นหกนะครับกว่าจะผ่านมาได้นะครับใจจะขาด นะครับ ตอนนี้ผมกำลัง จะพา เข้าไปที่พุทธวิหารนะครับ ทางเข้านะครับพุทธวิหาร นะครับ ระวังลื่นนะครับ ทางเข้าพุทธวิหารนะครับ เป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้คือ พุทธวิหารนะครับ ระวังหน่อยนะครับตรงนี้เป็นทาง ทางหินนะครับ ทางหิน ในนี้ตัวคือในตัวพุทธวิหารนะครับ ตอนนี้นะครับจุดหมายเราคือ จุดหมายเราคือชั้นเจ็ดนะครับ จุดสูงสุดนะครับของภูทอก นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปจุดนั้นนะครับ